แต่ถ้ามึงไม่เชื่อ ไอ้เราเชื่อในว่าอายุมากแล้วมัน19 ปีมัน91เลยมึง ไอ้เจ้าเลยเที่ยงกับจ่ากับจ้องบ่ ไอ้เราจากวันจะมั่งดิ เรามาโยมากินอยู่ที่นี้อยู่กี่ปีแล้ว อันแหละบอกลามึงเล่คนนะบ่ดิ เลี้ยงก้นแรงว่าเลี้ยงตัดนี่มาจำเร็วนี่แล้ว ไอ้ต้องเร็วว่า เรามาดีไหน ตามใจเราเลยเราเลยไม่พลูกับเราเลย ไม่มากกับเราเลยแต่เราอามาน่าดีหน่อย มึงดีเลยนะต้องดีหมดทุกสิ่งเลยมือดีตีนดี ร่างกายก็มึงดีทั้งหมดแต่มึงยังขาดอยู่สิ่งนึงนี่หรอกไอ้ไรกับคือยังเลวอยู่เอากำเดียวลอยนี่กัน หมดตั้งเพแล้วดีทุกสิ่งแต่กับยังเลวอยู่เลย ว่าหรือบอกละอย่าไปแค้นนะ บอกกูให้มาเรียนบวช เรียนกี่ปีจำได้สักตัวเลย อะไรอ่ะมันจำได้มั้งอะไร จำได้มั้งกูบอได้ยินทองให้ฟัง อันนั่นคือจะตำนานแต่ไอ้ป้าไปไหนหมดแล้วบอกละ ไอ้จ้องป้าจิกเหลามาแล้วไอ้ยักษ์ นั่นนั่งคือแต่ก็มาให้มาเอาไอ้จู้มาติดวาวไว้ลงมา เลยไม่เจอได้หรอก มันผ่อนรุนแรงลงมาเฮ้ยรุนมึงกันไปเจ็ด เล่นวาวอยู่เลยอยู่ นั่งคือตั้งกี่แลมแต่มันติดวาวจนหมดอ่ะ ติดก็เท่าใดเดี๋ยววาวเราว่าตัวเติบ ทำเลยบอกล่าเดี๋ยวอย่ามาจ้ำกูละ เราทำโครงมาไปตรง ต่างลำ โอ้ ดูสินี่แต่กว่าหลงอยู่ต้อง3 วันเด็ด ก็ลงก้าวว่ากำลังมีควันปิดเบิดมอกไม่ใช่พวกวางวาวเนาะ อะไรวะวาวมันขึ้นบางวันอยู่นี่ ตัวเต่าน้อยเนี่ยเวอติมบางวันเม็ดเราว่าเติบเลย ว่า ตู้ได้ใช่ไหนเวอ วาวตัวตั้งเต่าน้อยเธอว่าเครื่องบินเอาเราว่าเธอว่า เราเอาใจเราทำอะไรกันไว้กับพวน ว่า อันนั้นอะไรแต่ว่าพอวางวาวแล้ว มันควันอยู่เท่าวะ เราถึงเรา ขึ้นไปแทงปั่นตรงบนวาว ขึ้นไปทางไหนเราทางใต้วาวนะ ไอ้บอกล่าตามผมขึ้นบนส่วนต่างกันไปใต้ปั่นตรงไม่ใช่พบกัน เอาแล้วนะการเสือกไม่บอก ดูเลยเยอะทีหลังอย่าก็มากกูนะกูไม่ให้แล้วนะ ก็มากทีหลังก็นั่งต้มถึงอย่าตกก็กู เราไว้เจอก็จะคิดไม่คือเดี๋ยว อย่าดอกเลยวันนี้กูบังคับไปบนตู้ทองกูตาที่ได้มานี่หรอกค่ะ ไอ้ทองยับมานี่ ยับมานี่ แล้วดีๆเราอารมณ์จำดีถูกว่าล่ะอีใจกว่าเว้ย เรากี้ว่าตกว่าตึงว่าแต่ว่าจะอยู่แล้วปากวัดกันเดี๋ยว วันนี้กูบังคับให้มึงท่องโอกาเราว่าโอ้ว่าตึงกา โอ้ยว่าตึงกา ก็อังเว้นดูยังไงตอนนี้ก่อน จากอังมันกูจอกอยู่หลักเกิน ดูหัวตึงว่าดูหลักเกินนั่นดูหลักเกินจัง กูจอกออกมาจัดเพลงจักตั้งเวที สวัสดีครับพี่น้องมิตรจะคนรักแฟนเพลง เดี๋ยวเต้นจะไม่ท่องวันนี้ ในลองตั้งโอกาขึ้นเลยที่ มันจำได้แต่ว่าตอนนี้ละเลยเพราะมันลืมอยู่คำไงคำขึ้นนะ ถ้าว่าเขาเหน่คำเรง่ายเลยผมตองของเลย มันก็อยากได้คำว่าโอกาสวันตามีปันเตนั้น โอกาสวันตามีปันเตตองต่อไป ไอ้กำลังแต่นั้นแหละเป็นแหน่แล้วกำลังแต่ไอ้พวกคนตัวนั้นแหละผมจำได้หมด สัพพะสัพพังอปาตังกมตาเบปันเต สัพพังอปาตาเบปันเตเนี่ยอาจารย์มาก็ได้ว่าไม่รู้คำเดียว โอ้รู้เรื่องเลยนะใครอะไรสนใจนักหน้าเรื่องรำเรื่องเรียนนี่เรา คนเรานี่เหมือน เรียนแล้วมันต้องสวดอันสวดพี่ไม่ได้เลย ไอ้เทวาเรือเทวาอกุศลธรรมา อ๋อ เอตุลาธรรมา อกุศลละสลาธรรมาตายยายมึง เขาขึ้นปนันมือได้อะ นั่นบอกละ ตายจะได้กันยืนพอกหน้ามาช่วยแรงกูมั้งเนี่ยตา เราติดอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ก็เรียกมาถึงแล้วเด้ เบลอตั้งโกมาไม่บอกหน้าก็ไม่ดีเท่าใด นายลองทองไปแล้วรอดวันนี้ไม่รอดกูถูดออกจากวัด ไปเดี๋ยวก็ได้ ไปเดี๋ยวก็ได้ยืนทองใช่ไหมไปไม่ได้อยู่ไหน ก็ยังแต่อยู่อะไรเราไปเดี๋ยวแล้ว ญาติโยในวัดไม่เชื่อพุทธาอาจารย์อะไรช่วยเชื่อใครหรอก นี่กูบอกไว้ได้19 ปีตั้งคนตั้งไม่เชื่อไอ้บอกล่ามึงเชื่อไหมเชื่อกับ มึงเชื่อว่าเรือหรอกเชื่อว่าไม่มีไอ้ให้เขาตี พอแล้วมึงเชื่ออะไรแล้วไปเชื่อเล่ากันหน้าวัด เลิกปฏิโลก็สร้างแต่ความเสื่อมเสียตั้งปี เป็นเวรเป็นกรรมกูเด็กวัด โรไอ้บอกล่านี่ไปเหลืองนึง เด็กวัดนี่เดี๋ยวปีบจะตกปลาจะยิกควันก็อยู่ อันเด็กวัดเขา ปืนเป็ดที่ว่าจ้างกันเลยเหล่านั้นเด็กวัดก็ตื้อปืนเลยปลาตั้งจะมั่งเดี๋ยวบอกล่าพอจะว่าหยุดเราได้อย่างนี้ ตั้งจะเรือ กูใช้ง่ายๆมัดเดี๋ยวว่าไหนถามมึง มัดกูอย่างไรกูใส่เกียร์ จับดำมัน ดำถามมึงมือใหม่เตือนเด้อ แสดงว่านายบองล่าก็ไม่รู้เรื่องเลยครับพอทองโตกันกับมาโอกาไม่ทองเลยนายบองล่า โอกาสวันตามิปันเตอันนี้ก็ต้องให้จับอันแหละต้องจับปันนั้นเลย จับปังอปารตังกมาตะเบปันเต แม่ไก่รังทังไก่บนเต จับกะลิดไม่จับกะลิดโลกหมด จากถึกจากถึกโลกเลนโก้ไงบ่ไอ้โลกมาหรือเหมือนกันทั้งหมด วันนี้กูให้ได้มันลองวิชาดูเลย เนี่ยคนโยเรียนกับคนโยมานี่ไอ้นั่นมันปล่อยอย่างชัวว่าแล้วเบลือนักหน้าตรวน แค่รุ่นนี้แล้วนั้นเบื้องโรงตามมันจนแตกหมดกูอยากอีโรกันกูตามกันวันนี้ใช้เบื้องโรงตามแต่ ไอ้ต้องแก่องค์ขึ้นเอาโรงนกเอียงเลยแต่อุบาท รุ่นนี้เลยอย่างเต้โลนกเอียงไม่ใช่โลกตึน รุ่นนี้เลยอย่างเต้โลนกเอียงไม่ใช่โลกตึน อะไรตัวโลกนกเอียงอะโลกมัน แล้วไปเล่นมันใช่โลกนก ลำเรือ สมควรที่จะไว้แล่ห้ามใจจัด กันอย่างดีว่านะ มึงแกล้งมานี่ กับโลกมันรักเหรอ นี่มึงแสดงว่าถ้ามึงอย่างโลกมันใจมึงรักไม่ตีรักเลย ที่ได้มาอยู่วัดจะกำปลอโลกกัน ใจมันปั่นเรือ ดีดใกล้ตายห้องไม่ได้อยู่บ้าน พอเราใกล้หลอโพกใกล้หลอโพกแล้วผมเกลียดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเรื่องโลกนี้ เล่นนกนี่ก็แลกเลยพวกเขาแกล้งนกก็ว่ากันรับตัวกันตั้งกะลุย ไอ้นู่นนกใหญ่แล้วนกมันออกก้นแล้วเล่นได้ไหมพลือไอ้นี่ลูกนกไม่ออกก้นที่ตัวของอยู่ที่ ทีหลังจะมึงเล่นในปันออกก้นเลยนะทองนะ ไม่บาป ถ้าไม่ออกก้นที่มันบาป ติดร่างตายโอ่งนะ บันนั้นเราก็ปัญญาเลย ทีหลังก็เล่นในปันออกก้นแล้วกันนั้นตายยายมึงแล่งไปอื่นแล้วเหล่านัวกันแล้ววะกูให้ไปต่างเบิ่นด้นมันบิดพวงมาเลยไปลงไอ้ไหนกูตั้งเป้ไอ้พวกเฟรนี่ อีเลยมานี่ลูกลองวิจัยโบมานี่เลยดิแล้วมันอายไม่อาย แกว่าที่8ที่เลยยังไม่มีโรจากวันวันหรอกพอเจ้าคุณอยู่วัดที่จ้างแต่ความเสื่อมเสียนั่นชื่อเจ็ดตำนานไอ้มันอ่านไปอ่านวิจารณ์มวย แล้วจอกกันสองคนเลยบอกล่าเป็นประจำนี่เรื่องเที่ยงกันเรื่องดัมมี่กัน ดัมมี่ไปเลยราฟอกแดงเบอร์ ไอ้ได้ไอ้บอกลายฟอกแดงฟอกแดงกันอาจจะหยาโยเลย งานของฆราวาสไม่ใช่งานของธรรมนา คือมานี่ดิลูกค่ะ ลองวันนี้ลองวิชา ให้ท้องเล่ดิ วิชาอะไรเลยคะท่านอาจารย์คะเฮิรนควายมันเล่ดิลูก เราก็เฮิรนได้เราไม่เด้ง มึงเฮิรนควายได้กันเราก็ชำนาญมาก ต้องอยากดูน้องเหินฟ้าไหมคะ บาดลงยุ่นนักเลยตอนนี้เดี๋ยวพร่ำกันนะ แกแข็งเลยอย่าต่ำแรงมันเด็กเลย อันจะได้ว่ายายแกจนย่อได้เลยครับ ใช่ฉันทำได้ค่ะ มันเราก็อย่าดับเกินที่ค่ะ มันเราก็ได้จังเพื่อก็ที่คนละนายบอกลาเตี๋ยวได้อยู่โอ้มันเราอย่าว่าแต่คนจะมู่ก็ มู่ได้อ๋อได้เนี่ยมู่นี่จะใครไปเจอเบอร์ก็ให้มา เอาแต่การกาการก็แล้ว <laughs> ซึ่งเลย มันพ้นมูกันได้กับแต่ว่าไม่ใช่เข้มต้นน้ำนี่แดงมือก่อนพอตะ อีได้มือเอื้อนควายพอเลยดิลูกเลยถ้ารอดถึงไอ้ทองบอกล่ามเลยกัน อ่านกาตาตามจบกับตามกะ กระตือปืนประตูตาแล้วป้าประพาย อันไหนต้องเลยตะ ผลแล้ว รับมาแรกสักทีก่อนเต้ รับมาแรกที่ดิลูก
อ๋อทองอยากดูเลยค่ะ
มาตาโอ้ได้จริงกันเลย เราจำได้แล้วกะตาโอ้เราคิดกันโอ้คนนี้ลินตาเราใช่ มึงเนี่ยตองผมได้ผมไม่ได้แล้วกะตาตรงนี้เลยแกได้เลย
อยากดูหรือทองขายก็ดูแต่นะคะน้องเห็นฟ้าไปทางนี้ดูก่อนนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นชัดเจนเลย ชัดเจนว่าเรือต้องนุ่งกางเกงในที่แดงงั้นนายบาทหลวงเลยนะจะเล่นไว้กำ เล่นที่จะแย่งตามควันไปด้วย อยากจะแย่งเรื่องกางเกงนี้กางเกงในก็แย่งว่าแปดนิ้วเจ๊เจ๊ ขากันแล้วกันนั้น
เดี๋ยวอะไรย้อนปลองต้องลงมา เห็นไหมล่ะกาน้องทำตองมันจำใจเห็นกว่าได้หรือไม่ละทองกา กานาเงินกว่าได้หรือไม่ละทองกา แต่ตามีวิชากับตัว เสียแล้วนางกลัวอะไร เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ ก็จริงเป็นกว่าว่า
ทองจำได้ไหมคะถ้างานเอินฟ้าเนี่ยทองเอินได้ไหม
เอินได้ครับ ลองแล่เดียวทองอ่ะ อะไรเดี๋ยวมาเจ้าพันกูยิกไม่ตั้นกว่าอย่างเจ้าก็อยากพอเตี้ย ผมเป็นเหมือนกันเลยเราไม่โบหรอก เราเล่นตัวหรอก เราไม่เจ้าบูเราไม่โอเวอร์ กันให้ลองแล่ที่ <coughs>
อ่านกาตาซ้ำจบกับซ้ำค่ะ กระถือปืนไปสู่ตาแล้วภาพ
แม่มากขึ้นไหมอ่ะ ไอ้ยันมึงจำบทก็ได้ดอก7 วันมาจากไหน ปองยาเนี่ยหน่วยนึง ขึ้นกว่าเลื่อนลง อยากแก้เลยหรอ ในดำดินไม่เลยดิลูก
เห็นไหมคะ
ดำดินก็ได้จริงไง อะไรใจหลาวมันไม่ไหวแกล้งเลยรู้น้องแกได้ไร จำเหลืออยู่ปัจนั้นเพราะอยากรู้ว่ารู้มันไปไหนเดี๋ยวนี้ แล้วก็แยกปืนบรรทุธาตุมาเห็นไหมพอแยกแล้วบอกก็ลงพลแล้วก็มันอุบลบ โอ้มันอะไรอุบได้อาจารย์มา แรงเลยไม่ปนเรื่องเปรตปัจนั้น ได้
ค่ะ
อยู่ไหนครับ
ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ
ร้อยแล้วร้อยแล้ว ไง
ใครเลยคะ
ผมบอกล่าครับ นั่นน้องโยใจดีแล้ว
ใช่เลยค่ะ
น้องจะร้อยพุทธขึ้นในอันเดือน10 ปีพอตีเดี๋ยวแล้ว
ทำไมเลยคะ
จะเอานุ่มปอนควายมาควักผมจะครบ ถ้าว่ามึงดำดินได้มึงก็จะไปป่าผมลงไปกันเดียว
พาบองหลามาด้วย
ครับลงไปซอยอ่ะ มึงลงไปซอยบ้างละ พูดไปพุทธขึ้นในอันเดือน10พูดไปโปร่งขึ้นในกับโรงงานเกลืองเลย ไม่รวมนุกตึงไหน ห้าเดือนไป กูจะได้ดำดินได้ปะนี้แหละไม่รวมนุกตึงไหน แกได้
ค่ะ
น้องดำดินเลยจะไปปลาออกที่พอที่ไปทำแต้วตาโพนุ
ทำไมเลยคะ
ขึ้นมาก่อนไปกับเมาทุ่งปฏิกไปจะส่งด้วย
แล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไล่มาจะส่งโลที่พอที่ในจุ่มลงไปใต้ดินแล้วไอ้ต้องคิดจังไป กันดำดินได้เอาใจด้วยกับด้วยแล้วลงเอาไล่ไม่ปักคุดไม่ต้องจมยันมาเยอะ ขึ้นมาแต่ลง
ค่ะนี่ลุกขึ้นมาอยู่นี่คะ
หนังลงหนัง วิชาเพิ่มเติมยังมีมากลงไง แต่นี่ในโลกกูต้องการใจมึงมีออกจากวัดวันนี้บาแล้วอ่ะ บาเรื่อยหรอ ไม่บาเลยปักเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวพื้นที่คุยเล่นอยู่กับอีเดได้นี่ ไม่จะไม่เห็นเขาให้ตัวได้หรอก
ก็ได้ไงตัวได้จ้ะ
ต่อ เฮ้ย ใช่ไม่ตู้เลยก็เลยพี่เป้นี่ก็แล้วเลือดไป ไม่รู้วะ
ปากเสียคุณน่ะ
ร้อยแล้วร้อยแล้ว เลย
ค่ะ
เกี่ยวมากกี่ลาย เกี่ยวฟลูกี่แบ
ทำไมเลยคะ
ช่วยผมที่พออะไรตึงอะไรพอหัวตึงที่เดี๋ยวแล้ว
ช่วยทองทำอะไรบ้างคะ
ลาน้องช่วยให้หัวตึงว่าตัวเข้าไปในธนาคารที่ ไอ้เอิญหนุ่มไม่ต้องว่าตึงหัวเดียวแต่เบี้ย ก้าวไปในธนาคารไปว่าทำไมได้เกลือกับ ของเบี้ยใช่ไหมอ๋อร้อยจริงร้อยจริงร้อยจริง วันนี้กูให้ทองไก่บอกลาบเราตึงยี่ไร ไปในป่าหรอก ไปหัวตึงหัวไปไหน ไป เที่ยวดงเที่ยวป่าเที่ยวมั้ง ไปพบใครกำลังเดือดร้อนลูกช่วยลูก
ค่ะ ลูกจะช่วยเหลือกันนะคะ
ถ้าลูกทำดีได้ลูกกลับมาที่นี่พอจะทอดกราบให้ไอ้ได้
เหยียบจะเนี่ย
อ๋อแต่ไม่ใจเย็นล่ะ แต่จะตั้มเลยจะรวยได้หรอกทำดีกูเยี่ยมแต่กูไม่เจอกลำปิดโต๊ะไป ไอ้ ไปทำไรหรอก ใครเดือดร้อนไหนไอ้ไอ้โบชูนี่จะต้องช่วยเหลือหรอก ทำความดีกันได้แล้ว ลบมาถึงนี่กู ทอดขาไปเลย